สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับนะครับผม ช่องโหวดฮ้างนะครับผมวันนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่จะมาทำนะครับคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 นะครับก็เป็นวันครบรอบของเรานะครับผม ก็กี่เดือนแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้นับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ เขาไม่อยู่แล้วครับวันนี้ก็ไปอยู่บ้านกับเพื่อนนะครับอยู่ที่เคหะนะครับผม วันนี้เราก็เลยจะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับเราไปซื้อมาแล้วล่ะครับที่จริงแล้วว่าจะถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าพอดีไม่ได้พกไมค์ไปด้วยนะครับ ก็เลย มาเจอกันที่ห้องเลยนะครับผม วันนี้เราก็ได้ของขวัญมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมไปเอาของขวัญมาให้ดูนะครับผม ครับผมแล้วก็ได้ของขวัญมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือ รูปภาพนะครับผมเป็นรูปภาพนะครับรูปคู่นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นปฏิทินนะครับบอกวันเดือนนะครับวันครบรอบ นี่ครับก็คือวันที่28อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับผมไม่ได้กลับมานะครับผม แล้ว เราจะมาห่อของขวัญกันนะครับด้วย กล่อง กระดาษนะครับเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับทั่วไปนะครับหาซื้อได้ ร้านค้าทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็ จะมีโฟมนะครับโฟมสีๆแบบนี้แต่ว่าผมซื้อมา2ถุงเลยนะครับ นี่ครับสีสันสวยสดนะครับงดงามแล้วก็มี นี่ ก็จะเป็นกระดาษสีๆอย่างนี้เลยนะครับผมเอาไว้เขียนข้อความนะครับผม เขียนข้อความ ก็วันครบรอบ กี่เดือนแล้วผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้นับด้วยนะครับ ก็ไม่จำเป็น <laughs> พูดเล่นนะครับผมพูดเล่น เอาล่ะครับเราจะมาเริ่มนะครับห่อของขวัญกันเลยนะครับผมซึ่งมันจะมีดอกกุหลาบนะครับทุกคนแต่ว่าดอกกุหลาบนะครับเราฝากเพื่อนแช่ไว้ในห้องเพื่อนนะครับเพราะว่าห้องเพื่อนมีตู้เย็นนะครับแล้วก็ห้องผมไม่มีตู้เย็น <laughs> นะครับผมกลัวมันเหี่ยวนะครับกว่าจะถึงตอนเย็นนะครับก็ นานอยู่ครับก็ประมาณ ดึกเลยครับเอาง่ายๆ ก็กว่าจะซ้อมเสร็จนะครับกว่าจะอาบน้ำอะไรเสร็จก็ เขาก็น่าจะกลับ บ้านเขาอยู่เคหะก่อนนะครับ เราก็จะได้เริ่มแผนการนะครับไปเอาดอกกุหลาบแล้วก็มาวางใส่ในกล่องนี้นะครับเราไปเริ่มการห่อกันเลยครับผม ครับผมสำหรับรูปภาพนะครับถ้าใครอยากสั่งทำนะครับผมสามารถ สั่งทำได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่อยากแกะออกนะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับเป็นโบนะครับผม ครับ เป็น ง่ายๆครับ ราคาไม่แพงนะครับ ใครอยากได้นะครับ หรือใครอยากสั่งทำนะครับ สั่ง ผ่านผมได้เลยนะครับผม inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม ราคาไม่แพงครับ ราคากันเองกันเองนะครับผม ไปเลยครับ ครับสำหรับการห่อนะครับ ผมก็ จะใช้ประมาณนี้เลยครับ ก็จะใช้นะครับผมรูปภาพที่ เราเตรียมไว้นะครับผมก็คือรูปภาพที่เราเตรียมมานั่นเองนะครับ แล้วก็วางลงอย่างนี้เลย สำหรับของขวัญเรานะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็รอนะครับ รอนะครับผม รอเหยื่อนะครับ <laughs> เราจะดูนะครับว่ามันจะแป๊กหรือมันจะ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ คอยดูแล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจของพวกผมด้วยนะครับผม นี่นะครับก็คือของขวัญของเราจะออกเป็นหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ในกล่อง <laughs> โอเคครับ แล้วก็จะไปดูกันเลยครับ ตอนเย็นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ผมก็ จะนะครับผม เตรียมตัวนะครับ ไปซ้อมโปงลางก่อนนะครับ ก็ค่อยเจอกันตอนเย็นนะครับ ยังไงก็ ติดตามชมต่อไปครับผม ครับทุกคนแล้วก็ได้ซ้อมโปงลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเรา ก็ เหนื่อยครับ แล้วก็ได้แวะไปเอาดอกไม้นะครับ เป็นดอกกุหลาบนะครับ4ดอก ซึ่งเราจะเอามาใส่ในกล่องของขวัญเรานะครับผม ก็คือ นี่เลย ดอกกุหลาบนะครับ อันนี้ก็คือ แช่แข็งมานะครับ แล้วก็จะเอามาประดับ นะครับ บน กล่องของขวัญของเรานะครับผม ครับสำหรับการใส่ดอกกุหลาบนะครับ ในกล่องของขวัญนะครับ ผมก็จะ อันนี้ก็คือมันยาวเกินไปนะครับ เราก็จะเด็ด ตรงปลายหางมันออกนะครับ แล้วก็จะวางตรง นี้เลย ก็การใส่ดอกกุหลาบนะครับ เราก็จะใส่ดอกเดียวนะครับ เพื่อให้ มีความขลัง นะครับ ส่วนดอกที่เหลือนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ เด็ดนะครับ เอาเป็นกลีบกุหลาบนะครับ แล้วก็โรยไปเลยทุกคน ก็ห่อของขวัญเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จจริงๆเลยนะครับทีนี้ ก็ เหลือแค่เซอร์ไพรส์นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ มา ก่อนนะครับ แวะเข้าห้องมาก่อน ครับทุกคนผมมีเรื่องจะมาเมานิดหนึ่งนะครับ ก็ระหว่างที่ผมซ้อมนะครับ วุ้นเส้นเว้ย มัน ได้เอาของขวัญนะครับ ไปเซอร์ไพรส์ผมกลางวงโปงลางเลยนะครับผม ก็ ของชิ้นนั้นนะครับผมแน่นอนแล้วครับผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เนื่องจากแบบว่า ยังยุ่งๆกับการซ้อมอยู่นะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกันนะครับผมนี่นะครับ ก็นี่ก็คือของขวัญนะครับผม โอ้ทำไมหน้ากูซูมอยู่ไว้สัตว์ นี่ก็คือของขวัญนะครับ แต่ว่าข้างในผมไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับ เราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรนะครับ จะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับผม ข้างในนะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นกรอบรูปนะครับ นี่ก็คือกรอบรูปนะครับ เป็นรูปคู่นะครับ ก็สวยดีครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมได้ของขวัญมาแล้วนะครับผมเขาก็เซอร์ไพรส์เราก่อนนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะไปเซอร์ไพรส์เขากันเลยนะครับ ครับทุกคนก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ข้างในนี่ครับก็จะเป็น นาฬิกานะครับผม <laughs> ผมพอดีว่าเปิดดูไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นของ นาฬิกาดีไซเนอร์นะครับผม ไม่รู้ซื้อมาตอนไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราจะเปิดดูข้างในกันเลยนะครับผม ก็จะบอกว่า เขาน่าจะรู้เลยครับว่านาฬิกาตัวนี้ผมก็มันขาดนะครับ มันขาดแล้วผมก็กาวติดนะครับ แล้วก็ไปซ้อมนะครับ ผมเราจะมาดูข้างในนะครับนาฬิกา เอ้ยเย้เค เอ้ยโคตรสวยเลยครับผม นี่ก็จะเป็นนาฬิกานะครับผม เป็นสีดำครับ เป็นโทนสีดำ ของดีไซเนอร์นะครับ เอ้ยโคตรสวยครับ ผมจะกล้าใส่ไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้นะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะไปเค้นถามไม่ได้นะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะ ทักหา นะครับ ทักหาวุ้นเส้นก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ก็ เขาน่าจะ เริ่มสงสัยแล้วนะครับ เพราะว่า ผมบอกว่าผมจะไปหาต้านะครับ แล้วก็ผมก็จะแวะไปหานะครับผม อยู่ไหนนานจัง ไปหาต้าหรือไปไหน เอาดีๆ <laughs> แล้วก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะ ไปไหนต่อนะครับ ผมแค่บอกว่าจะไปหาต้านะครับ ไม่มีธุรกิจอะไรก็ แล้วแต่นะครับ เขาก็จะถามนะครับว่าอยู่ไหน อยู่ไหน ก็รอตอบนะครับ ทำไร <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วก็จะแบบ ให้มันพิรุธพิรุธหน่อยนะครับ ก็รอตอบครับ อ่านแล้วครับทุกคน เฮ้ย ทำไมตอบช้าจัง ตอบแล้วครับ <laughs> เอา อยู่ไหน เอาละครับทุกคน เอาดีๆนะ เฮ้ย ไม่ตลก งานเข้าละ เอาเป็นว่าเราจะบอกความจริงไปเลยนะครับ ว่าเราจะไปหานะครับ บอกว่ากำลังจะอาบน้ำนะครับ เอางี้ เดี๋ยว ไป หา โอเคครับทุกคนก็ เราก็ได้บอกนะครับว่าเราจะไปหานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผม แต่ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ก็ได้วางแผนเป็นเสร็จอันเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ เราก็จะ เริ่มแผนการนะครับ ตอนนี้ผมง่วงมากเลยนะครับทุกคน เราก็จะไปกันเลยครับ ครับสำหรับก็เข้าแผนเราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับ วุ้นเส้นยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ลงไปอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของขวัญมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ หยุดนี่ครับ ซึ่งเราแผนการของเรานะครับ เราก็จะ ไปตั้งกล้องไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ รอนะครับ รอเหยื่อเราอาบน้ำเสร็จนะครับผม เราก็จะมาเปิดเผยกันนะครับ เราจะไปตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ซ่อนกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมนะครับ แต่ว่า เราก็ รอนะครับมันเสร็จอาบน้ำเสร็จนะครับผมแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ซึ่งเราจะดับไฟนะครับผมแล้วก็เปิดประตูมาแล้วก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับผม รอ ไม่ได้ เอ้ย อะไร เปิดไฟดี เปิดไฟ
อะไร
เขามีอะไรจะให้ด้วย
อะไร
ไอ้อุตส่าห์มาให้นี่ เขายังไม่ได้แต่งตัวเลย
อะไรเหรอ
ก็เปิดดู เอาดิ อันนี้มันไม่มีอะไรก็เปิดดู เอาเปิดดูอะไร เอามันคืออะไร
กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่ของกิน
อะไร
เขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อะไร
เป็นการสบาย แบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับก็อาบน้ำเสร็จก็มาเลยนะครับ
เธอเขาหน้าสด
ก็สดก็หน้าสดมาแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ปิดกล้องหน่อย บ๊ายบาย